เฮ้ย พี่โจไม่พาพวกมันไปขุดคลอง
เฮ้ย ออกมากันได้แล้ว
ลุกไหวไหม ไม่ต้องช่วยดอกเฮ้ยหนูลุกไหว
เร็ว
มองอันใดหรือพี่ชาย
น้อย มันกล้าทำกูจัดการมัน
ไม่สู้แล้วเหรอ
เก่งเกินเดี๋ยวว่าแผนดุจ้ะ
ดีนะที่ยังกลัวพ่อแผนอยู่โอ้โหแต่เพียบเลย
เฮ้ย เอาตัวมันออกไป
ไป พี่โจม ไปนะ
ประคองข้าสิวะ
ขอรับขอรับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ จับข้าไม่ได้หรอก พี่ชาย ปล่อยข้าเถิด
เจ้าพอจะยืนด้วยตนเองได้หรือไม่ ข้าจะได้ปล่อย
จ้ะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว
<laughs> อย่าคิดว่าข้าลวนลามเจ้านะ ข้าเห็นน้องสาวจะล้ม ก็เลยรีบมารับไว้
จ้ะ ขอบใจมากจ้ะพี่ชาย
พี่ชายมาที่นี่ได้ยังไง เร็วแท้เมื่อกี้ฉันยังเห็นพี่อยู่ตรงนู้นอยู่เลยแล้วยังไงถึงมาช่วยพี่วันดีได้เล่า
ถ้าข้าบอกไปสัญญาได้หรือไม่เล่าว่าจักเชื่อ
ได้จ้ะ
ข้าหายตัวมา
ไม่เชื่อดอก
เอา ก็ไหนสัญญา
ฉันจะเชื่อในเรื่องที่มันสมเหตุสมผลคนหายตัวได้ฉันไม่เชื่อดอก
<laughs> พวกเจ้าสองคนนี่ฉลาดแท้ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าหากข้ากลับจวน ไปอยู่กับข้าไหม
จะไปอยู่ทำไมบ้านพวกเราก็มี
ข้าจะเอาพวกเจ้าทั้งสองไปเป็นเพื่อนลูกข้า เขาเป็นกุมารทอง
กุมารทองหรือที่เป็นลูกพี่ กุมารทอง ฉันฟังจากแม่หาใช่คนไม่
ก็ใช่น่ะสิ ลูกชายของฉันเขาเป็นผี ผู้หญิงบ้านนาผู้นี้ช่างดูน่าสนใจ สวย ใส ไร้จริตมารยา
พี่วันดี ผู้ชายคนนั้นคือใคร หรือว่าจะเป็นผี
ไอ้ดำไอ้แดง คนแท้ๆเห็นเป็นผีเยี่ยงไร
ก็เขาหายตัวได้ แถมยังมีลูกเป็นผี ลูกเป็นผี แล้วพ่อจะเป็นอันใด ผีเหมือนกันนะสิ
ไม่เอาเขาไม่ใช่ผี
พี่วันดีชอบเขาหรือ
เขาหายตัวมาช่วยพี่ หน้าตาก็คมคายนัก นี่ไอ้ดำไอ้แดงชายเยี่ยงนี้หากหญิงไม่ชอบเนี่ยประหลาดแท้
หากพี่ชอบเขา แล้วพี่แจ้งล่ะ
พี่แจ้งข้ารักเขา
แล้วผู้ชายคนนี้
ข้าก็แค่ชอบ
รักกับชอบไม่เหมือนกันหรือพี่วันดี
มีเหมือนดอก รักก็คือรัก ชอบก็แค่ชอบ
งง ไม่เข้าใจ
เด็กเช่นเจ้าหากควรใส่ใจเรื่องรักรักชอบชอบไม่ หากไม่เข้าใจหรือว่างง งั้นกลับบ้าน
โอ้ย หัวเราะอะไรไว้เด็กบ้า
คำที่พี่หัวทิ่มเดินอย่างไรเล่าพี่ถึงหัวทิ่มดินเชียว
นี่ เด็กพวกนี้
อีแดง ทำไมมันถึงหัวทิ่มได้วะ สงสัยผีจะขัดขามันไว้ ใครหัวเราะ เฮ้ย ผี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 แม่
พี่ชาย หายตัวได้จริงๆนี่
แล้วน้องเชื่อหรือไม่เล่าว่าพี่เป็นผี
เอ๊ะ นี่ท่าน ข้าเคยเห็นท่านที่บ้านในเยี่ยมนี่
อ๋อ ข้าก็เคยเห็นท่าน ท่านบอกว่าเป็นหมอตำแยนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วท่านเป็นใครกันล่ะ
เด็กสองคนนั้นบอกว่าข้าเป็นผี
ผีหรือ
มีได้ดอกแม่คนแท้ๆ แล้วก็หล่อด้วยนะแม่ หาใช่ผีไม่
มาเจอท่านป้าก็ดีแล้ว ข้ามีเรื่องไม่แจ้งใจอยากคุยกับท่าน
นั้นเชิญนั่งก่อน
ขอบใจจ้าน้องสาว
แม่ไอ้โจมันมาทำไมหรือ
มันมาทวงค่านาของปีนี้
ถึงเวลาต้องให้มันแล้วหรือ
สิ้นปีนี้แหละมันมาทวงไว้ก่อน
สิ้นปี แต่นี่เรายังหาได้ไม่ถึงกึ่งที่ต้องให้มันเลยนะแม่
ถูกแล้วลูก ถึงสิ้นปีนี้ก็คงไม่มีให้มันดอก
ถ้าหาไม่ครบ มันจะทำอะไรเราแม่
มันบอกไว้ว่าถ้าหาให้นายเยี่ยมไม่ได้มันจะจับสองแม่ลูกไปเป็นทาสบ้านมัน
ฉันไม่ยอมเป็นทาสพวกมันนะแม่ หากถึงเพลานั้น ฉันจะยอมตายเสียดีกว่าเป็นทาสผู้ใด
ท่านป้าเป็นหนี้เขาสักเท่าใด
หาเป็นหนี้มันเพราะที่นาไม่
แม่ไม่เคยกู้เงินมันมาแม้นสักน้อย
มิได้กู้ แล้วจะเป็นหนี้เขาได้อย่างไร
คืออย่างนี้พ่อหนุ่ม แต่ พ่อหนุ่มเป็นใครกันแน่ ฉันสองแม่ลูกสมควรแล้วหรือที่จะเล่าเรื่องให้พ่อหนุ่มฟัง
เล่ามาเถอะท่านป้า ข้าไม่ใช่คนของนายเฮี้ยมดอก ข้าเป็นเจ้าเมืองกาญจนบุรี เผื่อข้าจะช่วยท่านกับลูกสาวได้
ท่านเป็นเจ้าเมืองหรือ เอา แม่ แม่
ไม่ต้องทำขนาดนั้นดอกท่านป้า
ต้องสิเจ้าคะ คนระดับเจ้าคนนายคนไพร่อย่างนางแววต้องเคารพก้มกราบ เป็นสิ่งที่ทำกันมาเนิ่นนานแล้วเจ้าค่ะ
แม่ แน่ใจได้เยี่ยงไรว่าพี่ชายน่ะ เป็นเจ้าเมืองจริง
วันดีแม่เป็นหมอตำแย แม่เห็นเด็กมาเยอะ แม่พอดูลักษณะคนเป็น ผู้ชายคนนี้มีลักษณะโดดเด่น องอาจ สามารถเป็นผู้นำคนได้ คนเยี่ยงนี้ล่ะ น่าจะเป็นผู้มีบารมีประการใดประการหนึ่งนะลูก แม่ผ่านชีวิตมาหลายสิบปี แม่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ ต้องเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์แน่นอน
ขอบใจท่านป้าที่ยกยอข้ายิ่งนัก เอาเถอะ เรื่องของข้าไม่ต้องใส่ใจดอก ท่านป้าเล่าเรื่องของท่านมาเถิด
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน พ่อของวันดีได้เสียชีวิตลง ข้าไม่มีเงินทำพิธีศพเลย วันหนึ่งนายเฮี้ยมให้นายแจ้งเอาเงินมาให้ฉัน แล้วบอกว่าเงินนี้เป็นค่าทำศพ ดิฉันก็รับไว้ และคิดว่าถ้ามีเมื่อไหร่จะนำไปคืนนายเฮี้ยม แต่แล้วเงินที่เขาช่วยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ ยังรวมทั้งค่าดอกอีก
มันมากจนเราสองแม่ลูกหามาใช้ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ พอหลายปีเข้าทั้งต้นทั้งดอก นายเฮียมบอกว่า ให้ชดใช้เป็นที่นาทั้งหมดจ้ะ
แบบนี้มันหาทางโกงกันชัดๆเรียกว่าทำนาบนหลังคนเลยทีเดียว
นายเฮียบก็เป็นคนเยี่ยงนี้แหละท่านเจ้าเมือง ชาวบ้านแถวเนี้ยก็สูญเสียที่ดินให้เขาไปหมดแล้วล่ะเจ้าค่ะ
พี่แจ้งบอกว่า นายเฮียมเคยพูดเอาไว้ ต่อไปที่นาทั้งหมดของที่นี่ก็จะเป็นของนายเฮียม หรือบางทีอาจจะเลยไปถึงที่นาของหมู่บ้านอื่น หากทำแบบนี้ได้หลายหมู่บ้าน นายเฮียมก็จะมีที่ดินมากมาย มากจนถึงกับ จักตั้งตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกองค์ก็ย่อมได้ จักตั้งตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกองค์ก็ย่อมได้
บังอาจนัก คิดจะตั้งตนเป็นใหญ่เทียมเจ้าเทียมนายชูหรือ คนอย่างขุนแผนไม่ยอมหรอก จะต้องหาทางเอาตัวนายเฮียมาลงโทษให้ได้
ท่านพ่อจ๊ะ ไอ้แก่กับอีแก่มาแล้วจ้ะ
รีบพามันสองคนไปขุดคลองเดี๋ยวนี้
ได้จ้ะท่านพ่อ ไป เดิน เดิน
เฮ้ยเจ้าขำนั่นมันพาสองตายายมาทรมานอีกแล้ววะ
สงสารสองตายายเนี่ยพ่อกุมาร
ทำไมต้องสงสารด้วยหรือ
อ้าวพ่อกุมาร ไม่คิดจะช่วยอันใดเลยหรือ
จะให้ช่วยอันใด ตัวหนูเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย เฮ้ยชักจะไม่สนุกแล้วสิ ให้มาขุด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 แบบเนี้ย เดี๋ยวก็หายไปซะเลย
เฮ้ย สองคนนั้นคุยอะไรกันน่ะ รีบทำงานเร็วเข้า คลองเนี่ยข้าจะขุดไว้เป็นคูคลองรอบเมืองข้า เร็วๆเข้า
มันพูดอันใดวะเจ้าขำ
มันคิดจะขุดคูคลองสร้างเมืองอะ
เหิมเกริมแท้ นี่ถ้าพ่อแผนดูนะพวกมันได้หัวขาดแน่ เพราะพ่อแผนจะไม่ยอมให้ใครมาคิดคดทรยศต่อพระเจ้าแผ่นดิน
ถูกต้องที่สุดแล้วเรื่องจงรักภักดีไม่มีใครเกินท่านขุนแผนของพวกเราดอก